รีวิวเฟอร์นิเจอร์ใหม่อาบน้ำริมหาด คือเอาดีๆไหม คือตอนแรกกะจะทำเป็นคลิปสั้นลง Shorts ค่ะ ซึ่งในส่วนของ hunter สาวคิวก็ลงไปแล้วนะคะ แต่พอมาทำ hunter ชายคลิปมันสี่นาทีอะทุกคนมันลง Shorts มันก็ไม่ไหวปะคิวก็เลยจับมายัดรวมกันทั้งสองคลิปนะคะ เป็นคลิปนี้นะสำหรับใครที่สนใจซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ยตอนนี้สามารถซื้อได้ในร้านค้าไอเดนเลยนะคะเฟอร์นิเจอร์มีชื่อว่าอาบน้ำริมหาดสามารถใช้จิ๊กซอว์ซื้อได้หรือว่าถ้าเรามีกระดุมแดงเหลือเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้ในราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กระดุมแดง แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยคิวไม่ได้ใช้กระดุมแดงซื้อนะคะทุกคนคิวใช้จิ๊กซอว์ซื้อเพราะว่าจิ๊กซอว์คิวสะสมมาเยอะมาก ในส่วนของคลิปเนี่ยก็จะเป็นการรีวิวท่าทางต่างๆของฝั่ง hunter ก่อนนะคะ ฝั่ง sur เนี่ยรอกันหน่อยนะทุกคน บางทีคิวอาจจะได้ไปลงในบ้านดำก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามคิวในบ้านดำด้วยนะ เอาล่ะน้องเล็กกายอาบน้ำรอจนไข่เปียกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ let's go
สตาเด๋อขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกและก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง สามแสน คน
ตาเด๋อเติมทุกเดือน
สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้ยนอนกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง stardewtoon นำโค้ด stardewtoon ไปใช้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดตรงที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาเด๋อมันจะเล่นป้าบ้าง ก็ได้ข่าวว่าเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แอนิเมชันอาบน้ำฝักบัวของฝั่ง hunter สาว
มีแก่พวกมาด้วย สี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 ท่าของสีที่คือธรรมดากว่าที่คิดค่ะ feel มันออกมาเล่นน้ำฝนมากกว่าอาบน้ำที่แน่ๆใช้รองพื้นกันน้ำแน่นอน แล้วนี่ก็คือของน้องอุ้ยอ้ายเองค่ะ สภาพเหมือนเต้นขอฝนมากๆ
และนี่ก็คือของแม่งู skin โทมิเอ เน้นล้างเท้าค่ะ skin มีเท้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แล้วลูกงูคือไม่อาบน้ำค่ะน้องเล่นน้ำส่วน skin ที่มีหางนั้นแม่งูกูขัดรักแร้
ไม่มีขาให้ดูแลก็ต้องขัดรักแร้นี่แหละ
ส่วนลูกงูจะเลิกเล่นน้ำกี่โมงก็ไม่รู้ และนี่ก็คือคุณแมรี่
น้ำที่มาจากฝักบัวก็ต้องมาจากเทือกเขาเอเวอเรสต์เท่านั้น ไม่งั้นไม่อาบ
ส่วนท่าทางของอีกร่างก็ไม่ได้ต่างกันค่ะ แต่ที่แน่ๆยังหัวสูงเหมือนเดิม ส่วนตัวถัดไปคือแม่แอนของเราเอ้ยแม่ผมไม่ชอบน้
อาบด้วยกันก่อนสิลูก
ำ ไม่เอาอะได้มาอาบน้ำทั้งทีแต่น้องแมวดันไม่ปลื้มค่ะทุกคน และนี่คืออะแล้วทำไมมาแต่ตัวอย่างนี้ล่ะลูก
เดี๋ยวรถเข็นขึ้นสนิมไงคะพี่เด๋อ
อ่ะงั้นก็แล้วแต่น้องกาลาเทียเลยค่ะ แล้วก็อือหือเกรซแค่อาบน้ำหล่อนต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ไหม
แหมพี่เด๋อน้องเกรซก็เป็นพรายน้ำนี่คะ ถ้าไม่ชอบให้เล่นน้ำจะให้เล่นเหรอคะ
<coughs> ที่พูดมาก็มีเหตุผล มาต่อกันที่นิกกี้มินาชเอ้ยไม่ใช่ opera singer นะคะทุกคน ถ้าอาบน้ำที่โคตรจะตัวแม่ตัวมัม
Let's go to the beach beach.
แล้วก็น้องไอวี่ไอใจ น้องอาบสะอาดแน่นอนนะคะ เพราะว่าอาบยันปรสิตเลยค่ะ
สะอาดถึงใจ
แล้วมาในโซนผู้สูงอายุนะคะ ก็คือคุณยายแม่คาเร่ skin นี้ไม่น่าเหมาะเพราะฉะนั้นเปลี่ยน skin สักหน่อยนะคะสนิมจะได้ไม่ขึ้นคุณยายไอเด๋อทำดีลูกเด๋อทำดี ยายเขาดูอาบสนุกดีนะคะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดท่าอาบน้ำของเสมียน ใช่ค่ะเกมนี้ไม่มีตัวละครชื่อเสมียน
ป้าว่ามันไม่ยุติธรรม
แอนิเมชันอาบน้ำฝักบัวของฝั่ง hunter ชายคลิปยาวกว่าฝั่งสาวๆแน่นอน ประเดิมมาด้วยพ่อลีโอของเรา พ่อแบมือแบบขอส่วนบุญมาก และใช่ค่ะแอนิเมชันนี้ reuse กับพี่โจ๊กเกอร์เช่นกัน ใครก็ได้เอาอาหารใส่บาตรให้พี่เขาที แล้วก็มา reuse กับพี่กวางของเราด้วยเล็บมันขี้เกียจค่ะฉันจะแจ้งคนต่อไปก็คือพี่แจ็คของเรา แล้วมือข้างที่เอาไว้ถูก็ดันเป็นมือที่มีเล็บเจลด้วยนะ คิดว่าเขาน่าจะชินแล้วล่ะค่ะ ส่วนกับ skin อื่นที่ไม่มีกรงเล็บนั้น แกรี่คาบดอกไม้โชว์ไปหนึ่ง ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็มีแอนิเมชันแตกต่างกันนะคะ ส่วนในด้าน skin ของแซกเนี่ยแอนิเมชันก็เหมือนกันเลยนะคะ แค่ไม่มีดอกกุหลาบ ตัวต่อไปก็คือพี่ขาวดำของพวกเรานั่นเอง พี่เขาเน้นสระผมนะคะ ไม่ค่อยเน้นอาบ ส่วนแอนิเมชันร่างของพี่ดำเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะคะ เรียกได้ว่า copy paste กันมาเลย ส่วนใน skin ที่ผมสั้นนั้น พี่เขาก็ยังสระผมเหมือนเดิมว่ะมึง เป็นคนที่รักเส้นผมจริงๆเลยนะคะเนี่ย ส่วนตัวต่อไปก็คือคุณโจเซฟของเรา ยืนแบบนี้ดูตัวเตี้ยไปเลย
ผมไม่เล็กนะครับ
อาบน้ำ feel แบบตัวกูเปียกได้นะ แต่ผมกูต้องไม่เสียทรง ส่วนอันนี้แค่อยากโชว์ขาหลอดไฟนีออนค่ะ ส่วนใน skin อื่นนั้นก็ท่าเดียวกันเลยค่ะ แม้แต่ skin นี้ก็ตาม แล้วก็มาต่อกันที่คุณลุงก่อสร้างของเรา ดูๆแล้วลุงไม่ค่อยชอบอาบน้ำเท่าไหร่
ก็เออดิเดี๋ยวสนิมขึ้น
ส่วน skin อื่นก็ท่าเดียวกันค่ะ อย่าว่ากันเลยนะคะคิวมี skin ลุงแค่นี้ ต่อไปก็เป็นพี่หมึกของเราค่ะ ท่านฮัสเตอร์ของเราชอบน้ำฝักบัวอันนี้มาก
เมื่อไหร่จะมาอัพรักวุ่นวายของนายชาดำต่อครับ
เฮ้ยใครพูดแหละ แล้วพอมาใช้กับ skin นี้คือแบบดูน่ารักมากทุกคน ทาสแมวถูกใจสิ่งนี้ ต่อไปก็เป็นน้องถุง ว่าแต่อาบน้ำฝักบัวทำไมหนูต้องลงไปนั่งที่พื้นล่ะลูกเอ๋ย
เอาจริงๆไม่อยากอาบน้ำเลยผมหนาวอ่ะ
เอาแม่ขอโทษ และในส่วน skin อื่นนั้นก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ต่อไปก็เป็นคุณกิ้งก่านะคะ แต่ skin ที่คิวใช้มันเป็นหมา feel ดูหมาอาบน้ำมาก ส่วนใน skin basic เนี่ยก็แอนิเมชันเหมือนกันเลยนะคะ แค่รอบนี้ค่อยดูเหมือนกิ้งก่าขึ้นมาหน่อย ต่อไปก็เป็นน้องถังของเรา เฮ้ย skin แพนด้าคือแบบนั่งเล่นน้ำน่ารักมากเลยทุกคน หมูเด้งหรือจะมาสู้ถังเด้งถังถังเด้งถังเด้งถังเด้ง ส่วนใน skin อื่นที่ไม่ใช่หมา เอ้ยหมีแพนด้าเนี่ย ก็จะเป็นการยืนอาบน้ำฝักบัวธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ เออถือว่าดีนะ ดีกว่าไอ้สามตัวแรก แล้วก็มาต่อกันที่คุณอันโตนิโอ feel ไม่เหมือนมาอาบน้ำนะคะ feel เหมือนมาเล่นดนตรีกลางสายฝนอะเนาะ คนไม่สะอาดแต่เครื่องดนตรีสะอาดไปแล้วค่ะ ส่วนใน skin basic เนี่ยแอนิเมชันก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ยิ้มยังแฉ่งเหมือนเดิม ต่อไปก็เป็นคุณพ่อ daddy ของเรานะคะ คนเรามันอาบเฉยๆไม่ได้มันต้องเบ่งกล้ามแล้วก็ต่อยมวยด้วย พ่อคะใจเย็นนั่นฝักบัวไม่ใช่กระสอบทรายค่ะพ่อ และนี่ไม่ใช่ลัทธิอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่คือเจ้าล้อแตกของเรานั่นเองทุกคน feel ไม่เหมือนมาอาบนะคะ feel เหมือนมายืนเล่นน้ำกันสามคน skin ปกติก็ท่าเดียวกันเลยค่ะทุกคนได้เอ็นดูมาก ตัวต่อไปก็เป็นคุณฟิลิปนั่นเองนะคะตัวเองยังสกรปรกอยู่ไม่เป็นไรแต่ว่าน้องสาวต้องสะอาดไว้ก่อนแล้วในท่าทางของ skin basic เนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันนะคะทุกคนต่อไปก็เป็นคุณอีกาของเราสภาพเหมือนโดนบังคับมาอาบน้ำมากแก อาบหน่อยเถอะพี่ขนจะได้สวยๆไงต่อไปก็อุ๊ยแป๊บนึงค่ะลืมเอาหมวกออกและนี่ก็คือคุณอันวาของเรานั่นเองนะคะคนนี้เน้นดูแลเส้นผมเหมือนขาวดำเลยค่ะ ส่วนใน skin อื่นๆนั้นไม่ว่าผมจะสั้นแค่ไหนพี่เขาก็ยังรักเส้นผมเหมือนเดิมนะคะ ไปต่อกันที่น้องอิทากวานี่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามาอาบน้ำหรือว่ามายืนรับแสงอาทิตย์ที่แน่ๆกางแขนรับน้ำฝักบัวแบบ rain on me เวอร์แล้วที่จะขาดไปได้เลยก็คือน้องเขายืนเหยียดบนคริสเตียนลาบูตอง ตัวต่อไปก็คือพี่สอนของเรานั่นเองนะคะทุกคนอืมก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามายืนอาบน้ำหรือว่ามายืนรอป้ายรถเมล์ดูทรงแล้วน่าจะไม่ชอบอาบน้ำละแก ตัวต่อไปก็คือคุณแกะขาเป๋นั่นเอง ปกติ skin นี้ก็ดูเปียกอยู่แล้วพอมาอาบน้ำฝักบัวดูเปียกไปอีก ทำตัวแห้งๆบ้างนะพ่อแล้วตัวสุดท้ายของเรานั่นก็คือน้องไม้นั่นเองนะคะไม่แน่ใจว่าน้องมาอาบน้ำหรือมาแสดงละครสัตว์กันแน่ อันนี้ก็คงจะว่าน้องไม่ได้นะคะเพราะว่าการแสดงมันอยู่ในสายเลือดใช่ไหมฮาราบาลูคุงและที่ฝั่งผู้ชายแล้วรีวิวหมดที่กับป้าไม่เห็นรีวิวบ้างไม่ยุติธรรมป้าว่าไม่ยุติธรรมใครโวยวายอะไรวะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ